มาลองเช็คดูนะครับผม บุ้งกีเราไม่สามารถที่จะ ทำให้มันหาย คอนได้นะครับผมเพราะว่าลองเช็คดูแล้วมันเป็นที่ ตัวเฟืองมอเตอร์ด้านในนะครับไม่สามารถแก้ได้นะครับ คือรถเดิมๆมันก็ประมาณนี้นะครับผมเวลามันหนักๆแล้วเนี่ย มันจะมีตัวระบบตักเพื่อไม่ให้กันเฟืองแตกนะฮะ ส่วนมอเตอร์สวิงชุดมอเตอร์สวิงนะครับก็ได้ทำการลองเปลี่ยนมอเตอร์ ให้มันแรงกว่านี้สรุปว่ามันไม่ได้นะครับผมเวลาออกตัวเนี่ยเฟืองมันลั่นเลยเพราะว่าเหมือนมอเตอร์รอบมันจัดไปหน่อย อันนี้ก็การตักมันก็พอเล่นได้อะครับผมรถเดิมๆแต่ว่าถ้าจะ ให้ดีก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะติด servo เพิ่ม ก็ได้หรือแล้วแต่นะครับผม เวลาหนักๆมันก็จะดังปกติ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูไอ้ตัว360องศาที่ใส่ไปนะ ใส่ไปแล้วนะครับ มันจะได้ รอบหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเป็นของเดิมก็ติดไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็ผ่าน2รอบไปแล้ว3รอบแล้ว เมื่อกี้หมุนขวาไปแล้วหมุนซ้ายมั่ง แต่ว่าถ้าสวิงหนักๆมันก็ยังดังอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าใส่360องศาไปนี่มันเวลาสวิงจะไม่ดังนะเดี๋ยวผมจะ ลองปาดให้ดู นะครับถ้าปาดน้อยๆก็พอได้นะครับผม แต่ถ้าปาดเยอะมันก็จะ แรงของมอเตอร์มันก็มีแต่ว่า จะทำให้เนี่ยใช่เงี้ย คือจะปาดดินเยอะมากไม่ได้นะฮะ ต้องเลี้ยงมันหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเจอก้อนใหญ่ๆหรือหนักๆก็จะ ตักไม่ไป แต่ถ้าติด servo แล้วก็โอเคครับผม ตักมันกว่านี้นะฮะ โอเคครับผมลอง test ให้แล้วนะครับ แล้วแต่ท่านลูกค้านะครับ จะตัดสินใจเอาแบบไหนดีนะครับ จะติด servo เพิ่มหรือจะเอาแบบเดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าติด servo เพิ่มก็ แรงตักได้มากกว่านี้นะครับ แรงกว่านี้แล้วก็ไม่ดังนะครับ แบบนี้นะโอเคนะครับผมสวัสดีครับ